สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเมื่อสุขสุขคนมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
ตำวุ้นเส้นพี่น้อง
สบายดีน้องหล่ะ
ใส่มือก่อน
น้องหล่ะสบายดีป่ะลุงลูก
ใส่มือเลยแหละ
ของก็สิบ่ครบเนาะ ข้าวก็ตั้งใจสิตำกินสมกินหลิดนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เออ น้องเดือนสบายดีก่อนลูก ป้าก่อนลูกหลายแม่เออป้าก่อนลูก สบายดีก่อนลูกอัน สบายดี
มาไหมพ่อ ตำวุ้นเส้น
นี่นี่นี่ค่อยหลายนี่
ตำขับปุ้นมาเด้อ เอิ้นวุ้นเส้นบ่เป็นเฮาเอิ้นขับปุ้น
โอ้ยคนนี่ก็ได้พี่น้องเอ
เอ้าให้ญ่แล้วเอิ้นอันนี้เนาะสบายดีพี่น้อง
ย โคตรประตากคน
ฝนก็ตกห้ามข่าวเลยพี่น้องเอ้ย
ต้องห้ามข่าวอีกแล้ว
เช้านี่ลงมาเข่าเต้เช้าๆพี่น้องเอ้ย
มาห้ามอีกแล้ว มันเป็นแนวนี้ ใช้กาขนาดเลยบ่ว่าไผ
10%
ย่านแต่น้ำแกงอะไรปวดกระจ้าง
น้องแกงคู่กันเบิดแล้วเขา
ถ้าน้ำแกงมานี่เบิดพี่น้อง
บ่เหลือ
เฮ็ดอยู่สิเบิดมือได้พี่น้องคอมเมนต์มาบอกแม่น้องเดือนหน่อยเด้อ
อยู่กับมันกระโดดเนาะ
เอามือเด้อพี่น้องนะ ทำแห้ง แห้งเช้า
ระวังแม่เดียวเด้อระวังตากัน ฝนจะมาเป็นแนวนี้ฝนนี่ เอาพ่อนะพ่อนาจ้างเลยมาอยู่ข่าวกับพี่พี่
ใช่นะกับความมันบ่ทัน ต้องอยู่สองสามมื้อนะว่าเห็นเขาเห็ด เขาเกี่ยวกับยาเขาว่าเขาที่จะเกี่ยวแห้งกับเขาเกี่ยวตะกร้ากัน เล่มมันจะ ตองจำเอา มันวัดตะกร้าเขาจังจ้างว่า
มันก็หลายคนอยู่แล้วใครก็
ไปเล่าบอกเบิดทง
ไม่
เอาล่อง
โดกับจ้ามป้องกันกับเล็กของกัน
โอ้ยพ่อให้จีเสื้อมือไปนั่งเลยท้องไงมือไปนั่งเลยท้องยังไงว่าพ้นที่เขาแห้งนะมือฮะ
นิดได้มัน
มาแล้วว่าตอนบ่าย12 โมงแห้งแต่12 โมงบอกแปลกบอกแปลกปัญญา
เบิดทุกคนนั่นแหล้วแพ้กับห้ามเบิดทุกคน บ่ห้ามแต่ห้าวดอก
รอดแล้วบ่ มันให้มันห้ามมันน้าเราอ่ะ เปียกไปซื้อ
นี่ตา
นี่ตากเอาเรา
แม่ตาก็เจอบอลเขาคือกัน
แม่มันยังห้ามก็มันห้ามหมดแล้วหามันบ่ได้
นั่น ไปรถแล้วไปซื้อตากเอาเรา เฮามันซื้อบ่ได้เฮามันเขา
ชาวโบราณกับตาพ้นคือกัน แม่เพิ่นเมาเรามานี่ อาว่าตากพ้นเด้อว่าจัน
มันท่านบอก
ขนาดเลยว่าจัน ตากแล้วว่าแพ้กับตากคือกันทุกคนว่ะ
สีปัวพ้นแห่งสีขากแล้วสิไปตากเมฆมานี่หมองตากโอ๊กไปในกระสอบ นี่บ่เกิดงอกบ่เนาะ
มันเกิดนะครับจับเลย มันบอกว่ามัน เข้าที่ดิน
ว่าอยู่ในกระสอบไป
มีบ่ตาก ฟ้าในกระสอบขา
ก็สีปัวพ้นน่ะ ต่อเปียกนะ
เอาลูกเบิ้ง
ที่แล้ว
มัน
มีโอกาสได้ตาก
ก็ออกนอก
ด่าให้ใคร มีบ่อน
คนเจ้าเหยียบใครก็มันก็อายออกน้ำเดียว
อืมเอา
พาไปเบิ่งอยู่ในลูก พาไปเบิ่งอยู่ในลูกหล่ะ
ไปบังอยู่ไหนลูกมันเข้ากล้องแม่
คันบ่มีแล้วมาแม่สิเอาไว้ มันสิเข้ากล้องแม่ปุ้ยเขาไปเบิ่งอยู่ใน
มันก็นิดมันก็ใช่อยู่ครับ มาจากเวียดนามมันเขา บ่แห้งนี่มันหนองคาย มันอยู่ตอนบนเขาตอนบนของเวียดนาม มาตอนบนของลาว ของเฮานี่ปลายมัน
มือกินเลยพี่น้องเริ่มแซ่บ
โอ้แม่ใหญ่จ่อยแล้วทนหน่อยวีเนาะ แล้วยังมันฝึก
งัวเราก็ไปกินพอกำ แล้วกี่กินปลา มันไปจิบเบ็ด
ใช่จะนั่งไหม กินไป
เราจะไปจิบเบ็ด
กองน้อยจังนะพี่แซ่บ
บอกเล่าว่าเรา
อยากถืออันนั้นได้พอเขาเอาผิด
เป็นยังดอกบอกเล่าเรามามันแต่มันอยู่มันเต้า มันอย่างเขาบ่ได้ด่าบ่ได้เคาะกัน
เคยหกนาทีแล้ว แซ่บกว่าตำข้าวปุ้นเนาะตำอันนี้ ไม่ใช่คล้ายๆคือยำเนี่ย
พาลูกพาเต้าเห็ดบ่ได้จะเถื่อแล้วพาเห็ด มันฝนตกกับฝนบ่ตกกับฝนโทษน้ำเผาดอก เขาก็ถ่ายเอาอยู่
แซ่บน้องเลย แบบว่าเฮาลวกแล้วมันยุบเนาะ
อืม มาอย่างที่ทำเมื่อที่เขาเข้าไป พากันสั่งบาบุญเพลงกับเจ้าคุยกินแล้วเนอกกับเขา
ไปแห้งแม่ละแม่ละลาย
ว้ายน้องด้านี่ได้น้องด้านุ่งส่งแดงเสื้อแดงแต่น้องด้านี่
อะไรกับเจ้าเขาก็ทำเนาะ
แพ็กกระทอยไว้พี่น้อง เดินตูดเขาผู้เดียว
ตอนแม่น้องเดือนสูตรเขาอย่างเดียว
ของหมักเนาะ เขาหมักกินพวกตำเส้นตำวุ้นเส้นตำข้าวปุ้น น้องเดือนหมัก
เดี๋ยวแนวแม่ เดี๋ยวแนวแม่ใหญ่แหละ
หมักกินเส้น
ตำกระปุนเขาบอกกินเขาตำกระปุน
ตำข้าวปุ้นกันมาก
ตำวุ้นเส้นแซ่บอยู่
ก็ไปจีเบิดนะฮาม
บริพาคันมีอยากกินได้กระขึ้นถ้ามุมีไป คออันซื้อน้ำเพิ่นก็แซ่บแซ่บ
แม่นแล้ว
ไปซื้อแบบพี่กายที่ไปซื้อแต่น้ำมันใหญ่ลอง
เอาเมียน เอาเมียนกินอัน
ละไว้มันจะบ่อัน
มันตำสมหงบ่หิน มันบ่ตำสมหงบ่หินน้ำวะ
อุ้ยตำมะหุงไปสิไปตำใส่มะหุง
บ่แซ่บได้
มันบ่อยากเข้ากันนะตำวุ้นเส้นกัน
บ่ มันก็พูดบ่
อืม
ก็พูดอย่างนี้เขาตำใส่อยู่แล้ว
ไปเอากระปูมาลาบบ่แมลง
อืม หาจกกระปูบ่ไปบ่พอน้องเดือน
เฮ็ด เอาเจ้ากระปูมาลาบแมลง
ยกใส่
น้อง
สอนเนาะได้ตีน้อง
สอนเอาก็ได้
สอนเอาอย่างในลายมันกระปูมันออกแล้วมันออก
เอามาลาบแมลงพี่น้อง ลาบแซ่บ
ปูยังปูหน้าบ่
แซ่บ
บุญปูนา อาผาแหยงมาตองเอา
สุดยอด พ้นกับพี่ดึกพี่น้องเอ้ยเที่ยวตกเที่ยวเช้าอยู่เบิดมือเบิดเว้น
มากินข้าวนะลูก
ใครเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
ป้าตัวดำมาอีกแล้ว
ข่าวเฮากับมัดประดับแล้วเลย
ให้เขาตัดนี่ดิมันนำลงมามันก็อยู่ที่กันได้บัด
เออมันหนัก
อืม
มันเมื่อยเลยเด้มันเมื่อยขึ้นเลยเด้
อะไร
อืม
มันถ้าตัดอยู่เลยโอ้ย
อัน
ไปลองเบิ่งมื้อเช้านี่มีแน่
ตูดตัวเองเหมือนธรรมดา บ่ได้ยาวสังนี้
พี่น้องพี่น้อง พอน้องเดือนกินบ่แล้วมาปิ้งปลาแห้งพี่น้อง
มันจักแนวใดพี่น้องเอ้ยมันออกหอนท้อง
ปลาที่เฮาอัน ดูดน้ำได้หั่นแหละเฮาตากแห้งไว้
โอ้ตกตก จับแหละ
ปิ่งปลาแห้งพี่น้องเอ้ย
เอาละพี่น้องลาเลยคลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่
สบายดีพี่น้องโอ้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ
มา
พ้อกันคลิปหน้ากับสบายดี